สวัสดีครับคุณผู้ชม เรียกได้ว่าเป็นข่าวฮือฮากันไปทั่วประเทศเลยทีเดียวนะครับสำหรับการค้นพบน้ำพุบาดาลในครั้งนี้ เมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา กรมทรัพยากรน้ำบาดาลได้สำรวจแหล่งน้ำบาดาลในพื้นที่บ้านทุ่งคูน หมู่ สิบสอง ตำบลห้วยกระเจา อำเภอห้วยกระเจา จังหวัดกาญจนบุรี พบแหล่งน้ำพุธรรมชาติที่มีลักษณะพิเศษ ซึ่งไม่เคยพบที่ใดมาก่อนในประเทศไทยนะครับ ก็คือมีรสซ่าคล้ายน้ำโซดา ซึ่งทางช่องจ้องชาวไร่ของเราก็ได้บังเอิญผ่านไปในบริเวณนั้นพอดีในวันที่ขุดเจาะ ก็เลยจะมาเล่าข้อมูลให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟังกันนะครับ โดยพื้นที่ที่พบแหล่งน้ำโซดานี้ พบบริเวณที่เป็นรอยแตกของชั้นหินแปร ที่อยู่ลึกลงไปจากพื้นดิน สามร้อยสาม เมตร เมื่อเจาะลงไปถึงก็มีน้ำพุ่งขึ้นมาเองทันที โดยพุ่งขึ้นมาสูง สองถึงสาม เมตร ในปริมาณมากกว่า ห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง คุณสมบัติของน้ำตรวจสอบเบื้องต้นพบว่ามีค่าความเป็นกรดด่างอยู่ที่ หกจุดห้า คุณสมบัติใกล้เคียงกับน้ำธรรมดามาก ไม่เจอสารพิษใดๆปนเปื้อน แต่พบว่ามีปริมาณไบคาร์บอเนตสูง ซึ่งนี่อาจเป็นสาเหตุให้มีรสชาติคล้ายโซดาครับ สาเหตุที่น้ำมีลักษณะและรสชาติดังกล่าว ทางกรมทรัพยากรน้ำบาดาลแจ้งว่า เป็นเพราะบริเวณที่เก็บกักน้ำนั้นน่าจะมีหลายองค์ประกอบ เช่น หินอัคนีหรือหินร้อน ที่เป็นตัวทำให้น้ำมีอุณหภูมิสูงขึ้น คือมีอุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบห้า องศาเซลเซียส นอกจากนี้ยังมีหินปูน ซึ่งเมื่อหินปูนโดนความร้อนก็จะคายคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาสะสมในน้ำ เมื่อไปเจาะน้ำจึงพุขึ้นมาได้เอง อำเภอห้วยกระเจานั้นถือเป็นพื้นที่แห้งแล้งอย่างมาก ประสบภัยแล้งทุกปี การที่พบแหล่งน้ำบาดาลไม่น้อยกว่า ห้าร้อย ล้านลูกบาศก์เมตร ที่เป็นน้ำสะอาดและมีปริมาณน้ำที่สามารถแจกจ่ายให้ชาวบ้าน พื้นที่รอบๆจำนวน สิบเอ็ด หมู่บ้าน และพื้นที่เกษตรอีก สามพัน ไร่ ได้ใช้ตลอดฤดูแล้งนี้ ก็นับว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่ง ตรงจุดนี้ก็ขอแสดงความดีใจกับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ด้วยครับ ที่จะมีน้ำไว้ใช้เพาะปลูกพืชได้เต็มที่เสียที ส่วนการที่จะสามารถพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวได้หรือไม่นั้น ก็คงจะขึ้นอยู่กับทางชาวบ้านในชุมชนแล้วว่าจะจัดการกันอย่างไรต่อไป ทีนี้มาเข้าเรื่องสำคัญกันดีกว่านะครับ ที่ว่ารสชาติเหมือนโซดาอย่างที่ในข่าวเขาว่านั้นมันเหมือนจริงไหม จ้องชาวไร่ลองชิมแล้วก็ต้องบอกตามตรงว่ามันไม่ได้ซ่าเหมือนโซดาเลยนะครับ ไม่หวานและค่อนข้างจะออกไปทางเปรี้ยวนิดๆด้วยซ้ำ ถ้าคุณผู้ชมจะนำไปดื่มจริงๆ ก็แนะนำว่าควรรอผลพิสูจน์ที่แน่ชัดเสียก่อนจะดีกว่า เพราะปริมาณของไบคาร์บอเนตที่มีอยู่มากนั้น ไม่รู้ว่าจะก่อให้เกิดโรคในมนุษย์ได้หรือไม่ด้วยครับ เรื่องของข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับ แต่เดี๋ยวต่อไปเราจะเปิดเสียงในวิดีโอที่เราบันทึกมาให้คุณผู้ชมฟังไปด้วยกันเลยดีกว่า และผมก็ขออนุญาตลาไปตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ
ทางกรมทรัพยากร เจาะน้ำบาดาล ปรากฏว่าน้ำมันพุ่งขึ้นเองเนี่ย มหัศจรรย์มาก
ที่พอดีตรงนี้ไม่ได้ครับเลยอะ
บาดาล
บาดาล
นี่น้ำมันออกเองเหรอ อ่ะแล้วเมื่อก่อนเห็นตรงไหนก็ว่าออกเอง
เนี่ย
อ๋ออยู่ตรงนี้ใช่ไหม อ๋อหยุดแล้ว
มันยึดไปเองอ่ะ
อ๋อ นี่นี่มันออกเปิดมากี่วันแล้วเนี่ย อะ
ต้องวันเหรอมั้งพี่
สองวัน
ต้องวันเหรอมั้งพี่
แล้วพอพอ พอพอเจาะเจาะถึงน้ำแล้ว มันก็พุ่งส่วนขึ้นมาเลยเหรอ
ออกมาเองเลย
ออกเองเขาจะเจาะให้ได้สี่ร้อย
สี่ร้อยอะไร
สี่ร้อยเมตรอ่ะ
โอ้โห
แต่มันไปไม่ได้น้ำมันดัน
โอ้โหสี่ร้อยเมตรแล้วนี่ได้กี่เมตร
แค่สามร้อยสิบเมตร
สามร้อยสิบเมตรโอ้โห
ร้อยห้าสิบกว่า
โอ้โห
เราเจาะเองไม่มีปัญญา
ไม่มีปัญญาเจาะนี่กรมทรัพย์ใช่ไหม อ่ะแล้วนู้นจะเจาะตรงนู้นอีกหรือไง
เจาะหกบ่อ
อ๋อ อ๋อเขาต้องใช้บ่อหกบ่อเขามีแผ่นพัง ขึ้นห่อเดียวห่อใหญ่
นั่นแหละ
อ๋อใช้หกบ่อ ให้ให้มันพุ่งขึ้นอย่างเงี้ยเหรอ
แต่โน้นโน้นต้องสร้างบ่อโน้นก็ออกมาแล้วแต่ไม่พุ่ง
แต่ไม่พุ่ง อ๋อ
แยกกันอะไรมั้ง
โอ้
มันขึ้นเรื่อยไม่นานนะ
มันออกเรื่อยเมื่อวานมันยังเห็นท่านที่เขานั้นอยู่เลย วันนี้ไม่เห็นท่าน
มันก็ขึ้นมาเรื่อยนะ
โอ้โหนี่ระดับน้ำมัน มันไปเจอน้ำบนเขื่อนมาละมั้งเนี่ย
เพื่อนที่เขาวิ่ง
เออเขื่อนเออเขื่อนศรีนครินทร์เออมันมันคงมาเงี้ยเพราะระดับน้ำที่นู่นมันสูงกว่าบ้านเราใช่ไหม
เขาว่ามันเจอรอยแยกหินที่เขื่อนที่นครินทร์
อืม
โน่นแล้วเขาทำพาไปดูนู่นน่ะ
อ๋อที่นู่นนะนะ
แค่นั้นเขาพา
อ๋อ
แดงๆนั่นน่ะรอยรอยหิน
รอยหินโอ้ว่าจากเขื่อนศรีนครินทร์มัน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 มานี่เลย รอยแยกหินชั้น สามร้อยกี่เมตรนะ
แต่อ้อนเลยอ้อนเลยลูก
สามร้อยสิบเมตรโอ้โห มหัศ
ไปต้องตามหกแล้ว
ได้ดิน้ำมันก็เหมือนน้ำเขื่อนเราเลย
มันอ้อน
เออ
กินได้
แล้วนี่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 ปล่อยไปไหนเนี่ยน้ำนี่ปล่อยไปไหนเนี่ย
อันนี้จะไปให้หมู่บ้านขาย
เอาแล้วแล้วตอนเนี้ยที่มันออกมาเนี่ยมันไหลไปไหนเหมือนกันเดียวกับท่วมตาย
ไล่ไปทางนู้น
อ๋อ อ๋อ ออกออกท่อไป
ออกท่อออกท่อทางนู้นไปนี่
อ๋อ
แล้วก็ไปนู่นได้
อ่ะแล้วแล้วนี่ทีแรก ที่ของใครแล้วทำไมยอมให้เจาะแล้วหนึ่ง
ของคนของเมีย ห้วยกระเจา
ก็ก็ที่น้ำข้างบนเขามีได้บ่อนะ
อ๋อเขามีไรบ่อ
แต่มันไม่ใช่ที่
โอ้
สามสิบ
เข้าให้
กว่าว่ะ
เข้าให้ เข้าให้ล่วงทำงาน
อ๋อให้ล่วงสามงาน
ยี่สิบเจ็ดบาทที่บ้าน
ยี่สิบเจ็ดวา
ง่ายแจ๊ะ
โอ้
เออกิน
นี่นี่มันท่อท่อกี่นิ้วเนี่ยสี่สี่นิ้วป่ะ สี่นิ้วหรือห้านิ้ว
นี่นี่ลูกครูใช่ไหม
โอ้โห
เป็นนุ่มแล้ววะ
จืดไหมลองลองลองดูที่จืดไหม
น้ำเปรี้ยวๆเปรี้ยวคือแล้วก็เอาขวดมาอีกแล้ว
เปรี้ยวๆเลย เออ
ไม่มีโทษไม่มีอะไรอ่ะเขาดูแล้วเนี่ยตัวแล้วเนี่ย
มันไม่ลึกหรอกแต่แต่มันเป็นโคลนนะ หายแก้
ไหมไม่ไหว <laughs> เดี๋ยวตักน้ำมาชิม
เก็บคนที่บ้านดีกว่านี่
เออ เออเดี๋ยวลองขอชิมดูหน่อยสิ
ไอ้พ้นนะ
น้ำอุ่นๆให้
อุ่น
น้ำอุ่นใช่ไหมครับ
อุ่น
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เหลือก้นไว้ให้ผมหน่อยเดี๋ยวผมลองเข้าชิม
เดี๋ยวเอาไม้โก
<laughs> เดี๋ยว
โอ้นังกระป๋องมาเลย
อ๋อน้ำมันอุ่นเดี๋ยวผมจะลองไปกินเนี่ย
เออ
เราตักทีเดียว โคตรไม่ไหวเนื้อใหญ่ โคตรไม่ไหว
น้ำมันกินไม่ได้หรอกมันเปรี้ยวๆไง
ไม่มันเป็น
เฟื่อนๆ
ใช่
มันมัน
เออเปรี้ยวๆเฟื่อน
มันเปรี้ยวมันเฟื่อนเฟื่อน เอา
โอ้ยวิ่งลงมา
ครึ่งขวด
ถ้ากองยังปลาปลาผู้ใหญ่แล้วคงใช้ได้เลยมั้ง
เอาแค่นี้ก็พอ
โอ้ถ้ากองคงจะได้
ลองชิมใช่ไหม
กองอย่างตรงที่ศาลา
ไม่กินกินน้ำใช่ไหม
เนี่ยกินนะ
อ่ะแล้วนี่โครงการนี้เขาจะเจาะหกบ่อนี่เขาจะเอาน้ำไปไป
ดึงไป
เราฟันห้วยกระเจา
ไป ใช้
โอ้โห
ห้วยกระเจา
ดึงเอาไปนู้นเลยเหรอ
หก
จะทำเป็นคลองเป็นท่อไปเลยเหรอ
ลงเอาเลยนะ
หกหมู่แปดหมู่อะไรนี้
โอ้ดีมากเลยอ่ะ
มาป้องใหญ่แล้วตักมาไหว้ใหญ่เหมือนกันเนี่ย
ไอ้ไอ้
เข้ามาแล้วนั่นนะ
อืม
เฮ้ยผมว่า
ขอหน่อยขอหน่อย
ก็ขอให้เฮียนะ
ขอหน่อยจ้า
ได้บุญนะจ๊ะอ้ำ
กินได้หมดตังค์กินไม่เรื่องไง
จริง
ขายก่อนนะเจ๊
ตังค์มีเท่าไหร่ก็กินไม่เหลือ
โอ้ย
ไม่ได้นะเดินทุบน้ำกิ่งขึ้นมา
อืม
ให้เขาเอาไม้ไม้มาใส่ให้มั่งแล้ว
ให้ป้องหน้าต่างเอาไปเอาโป้นนะครับให้ก็ข้าก็ข้าครบ
อันนี้มันลึกกี่เมตรครับเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันครับเพิ่งเพิ่งมาเหมือนกันครับเมื่อเช้าเห็นลูกหนู
เหรอ อ๋อ อ๋อเออ
อันนี้เพิ่งเจาะต้องต้องเที่ยงนะครับต้องเช้าสี่ห้าโมง
อ๋อโหอันนี้พุ่งแรงกว่าตัวนู้นอีกนะ
เช้า พอมาตอนบ่ายนิดนึง
อ๋อ น้ำอะไรมันจะมาโคตรดีแต่เท่าตรงนี้แล้ว
ดีจัดเลยเนี่ย
มหัศจรรย์มากแสดงว่ามันไปเจอร่องหินเนี่ยอยู่อยู่ที่ที่เขื่อนเนี่ยเขื่อนเขื่อนเขื่อนสี่หรือเขื่อน อ่าอะไรนะ ท่าทุ่งนาอะไรสักอย่างหนึ่งเลยแล้วตรงนี้มันคงจะ มันจะเป็นร่องหินใต้ภูเขาอ่ะ
ก็แค่คิดว่าข้างในก็ ก็เป็นเป็นพันบ่อยังไม่มีน้ำขนาดนี้
อย่างนี้ถ้ามันออกทั้งปีทั้งชาติเนี่ยนะบ้านทางนี้สบายมากเลยเนี่ยครับ โอ้มันเป็นเป็นสิ่งที่แปลกมากเลยอ่ะ ทางสองบ่ออย่างอย่างนี้มันจะเป็นอย่างนี้สักกี่ที่กันล่ะเนี่ยฮะ อันนี้อันนี้ตรงนี้เป็นบ่อที่สอง ตรงโน้นบ่อ ตรงนี้บ่อนี้เจาะเสร็จก่อน เอ่อก็พุ่งเหมือนกัน โอ้โห อย่างนี้ ไม่ต้องชนประทานแล้วเนี่ย เนี่ยพุ่งโอ้โหนี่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 คือคือคือ พุ่งมาก่อน อ่าตรงนี้พุ่งพุ่งก่อนเจาะเจาะ จริงๆบ่อเนี้ยที่เห็นเนี่ยเป็นเป็นบ่อที่สองแต่บ่อบ่อแรก สามบ่อเนี่ยมันเจาะเรียงกันบ่อละประมาณ สี่ห้า เจ็ดแปดสิบเจ็ดสิบเมตรแปดสิบเมตรไม่เกิน สองสามบ่อเรียงกัน หน้าห้า น้ำพุ่งมาเป็น สองเมตรเลย แปลกมาก ท่านใดจะมาชมก็ ก็มาชมได้เลยเนี่ยอยู่ บ้านทุ่งคูน ตำบลห้วยกระเจา เอ่อลองลองมาดูกันเอาเองนะครับแปลกมาก กรม ทรัพยากรน้ำเขามาเจาะ เขาจะเอาน้ำใช้ สี่ห้าหมู่บ้านพอมาเจออย่างนี้ผมว่า สิบหมู่บ้านก็ยังก็ยังได้นะเนี่ยโอ้โหมันพุ่งสูงเป็นสองเมตรอ่ะ บ่อบาดาลพุ่งเป็นน้ำพุ โดยไม่ได้ใช้เครื่องสูบ น้ำทะลักขึ้นจากผิวดิน เชิญชมได้นะครับท่านใดสนใจ ครับ